สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องสวัสดีชาวลูกอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มีหนังสือดีๆมาแนะนำอีกเช่นเคย ซึ่งหนังสือที่เราจะนำมาแนะนำในวันนี้เป็นหนังสือนิทานภาษาอังกฤษสำหรับเด็ก แต่ว่ามันมีความพิเศษ พิเศษยังไง พิเศษตรงที่มันเป็นหนังสือประเภทหัดอ่าน หัดอ่านชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าเป็นหนังสือประเภทหัดอ่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะง่ายสำหรับเด็ก เด็กๆสามารถอ่านเองได้ นั่นคือประเด็นสำคัญ เรากำลังจะฝึกให้น้องๆหนูๆที่เรียนโฟนิกส์มาได้เริ่มหัดอ่านภาษาอังกฤษกันแล้ว ทีนี้เนื้อข้างในจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ทำไมเราจะต้องให้เด็กๆอ่านหนังสือนิทานประเภทหัดอ่าน เพราะว่าหลังจากที่เราเรียนภาษาอังกฤษไปสักพักหนึ่ง ภาษาอังกฤษสมัยนี้เราจะเรียนการสะกดคำตามแบบโฟนิกส์เนาะ ซึ่งพอเรียนโฟนิกส์ไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย เราก็ต้องเริ่มมาอ่านประโยค เวลาเราเรียนหนังสือเราจะอ่านเป็นคำ เป็นคำ เป็นคำเนาะ และทีนี้มันก็จะต้องมีหนังสือมารองรับเพื่อที่จะให้เราอ่านได้ทั้งประโยค ซึ่งในหนังสือเรียนของเราเนี่ยปกติแล้วนะคะ การเรียนเนี่ยมันจะแบ่งเป็นขั้นเป็นตอนตามลำดับดังนี้ อาจจะแบ่งเป็น 4 หรือเป็น 5 step ก็ตาม โดยหลักๆแล้วนะคะ ก็จะมี 1 เลย คือเราจะต้องเรียนรู้เรื่องเสียงของตัวอักษรทั้ง 26 ตัวก่อน เช่น a b k อย่างนี้เป็นต้น พอต่อมาเลเวลที่2เนี่ยเราจะเริ่มประสมคำให้มันเป็นคำอ่านได้แล้วโดยใช้สระเสียงสั้น เช่นเสียง a เสียง e ยกตัวอย่างนะคะ เช่น b a t bat b e g big อย่างนี้เป็นต้น และต่อมาเราก็จะ advance ขึ้นไปอีกในเลเวลที่ 3 นะคะ โดยที่เสียงสระของเราเนี่ยมันจะยาวขึ้น อย่างเช่นมีตัว A แล้วเว้นวรรคด้วยตัว E มันก็จะออกเสียงเป็น A เช่น g a t gate แบบนี้ แล้วเลเวลถัดมาเนี่ยถึงจะเริ่มเป็นมีสระเสียงยาวด้วย แล้วมีการควบกล้ำของตัวอักษรด้วย คือมันจะรวมอยู่ในเลเวล 4-5 นี่แหละอย่างเช่นคำว่าอะไรดีอย่างเช่นคำว่า frog F R มันก็จะออกเสียงเป็น fr o g มันเริ่มเป็นแบบควบกล้ำเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ แต่ยังเป็นสระเสียงสั้นอยู่ เพราะว่าอเป็นสระเสียงสั้น แต่มันก็มีควบกล้ำข้างหน้า แล้วก็สระเสียงยาวตรงกลาง เช่น tr e t treat แบบนี้ หรือว่า street str ควบกล้ำเนาะ e t street แบบนี้เป็นต้น มันก็จะยากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีในเลเวลสุดท้ายเนี่ยมันก็จะมีคำศัพท์อย่างเช่น picture ลงท้ายด้วย ure นะคะ adventure television แบบนี้ มันก็จะค่อยๆ ยากขึ้นตามลำดับ ทีนี้เนี่ยหนังสือหัดอ่านเนี่ยมันมีไว้เพื่อรองรับการเรียน phonics แบบนี้ พอเวลาที่เราเรียนเลเวล สักประมาณสระเสียงสั้นอย่างนี้ละกัน สระเสียงสั้นมันก็จะมีหนังสือ Phonics ถ้าเป็นของ Oxford เนี่ยก็จะประมาณ level 1 level 2 มันจะมีคำมาให้อ่านเช่น rat bat cat อยู่ในหนังสือ แต่พอดีว่าตอนนี้เราไม่มี คือเราเนี่ยให้ลูกเริ่มอ่านที่ level 3 เป็นต้นไปก็คือหลังจากจบ Phonics Book 3 แล้วนะคะเดี๋ยวเรามายกตัวอย่างกันอย่างสมมุติว่าเราเรียนจบสระเสียงสั้นและ เช่น rat bat cat big อย่างนี้พอเราเรียนเสร็จปุ๊บมันก็จะมีหนังสือ Phonics เข้ามาให้เราอ่านเพื่อจะรองรับเนื้อหาเหล่านั้น หนังสือ Phonics ที่เราจะนำมาให้คุณพ่อคุณแม่ดูในวันนี้เป็นเลเวลที่ 3 4 แล้วก็ 5ทีนี้เรามาดูกันว่าข้างในเนี่ยมันเป็นยังไงสำหรับหนังสือเลเวล3นะคะมันจะเป็นเนื้อหาแบบเดี๋ยวเรายกให้ดูก่อนทั้งหมดที่เรามีนะคะจริงๆมันมีมากกว่านี้ ทั้งเซตเนี่ย เลเวล3เรามีทั้งหมด36เล่มนะคะทุกเล่มจะมีจำนวนหน้า16หน้าเท่ากันเลยเนื้อหาด้านในจะเป็นสระเสียงสั้นเป็นส่วนมากและมีสระเสียงยาวผสมอยู่ด้วยเพราะฉะนั้น การที่จะอ่านหนังสือเลเวล3นี้ได้คุณจะต้องเรียนจบสระเสียงยาวมาแล้ว เรามาดูด้านในกันเช่น เล่มนี้ The Ice Rink เห็นไหมคะ แบบนี้เปิดเข้ามาด้านใน สิ่งแรกที่เราจะเจอก็คือคำศัพท์ที่อยู่ด้านหน้าเขาจะสรุปมาให้เลยว่า มันมีคำศัพท์อะไรบ้างคร่าวๆในเล่มนี้ที่เราจะต้องเรียนรู้เราจะอ่านตรงนี้ก่อนก็ได้ถ้าให้ดีก็อ่านตรงนี้ก่อนแหละเนาะแล้วก็เข้ามาอ่านเนื้อเรื่องจะสังเกตว่าในเลเวล3เนี่ยค่ะ เนื้อเรื่องเนี่ยจะมีแค่ 1-2 บรรทัดเท่านั้นโดยส่วนใหญ่จะมีแค่1บรรทัดและมีทั้งหมด16หน้า เนื้อหาระดับความยากก็ตามระดับเลเวลภาษาอังกฤษหรือ Phonics ที่เราเรียนมานั่นเองก็คือถ้าเราสามารถเรียนจบ Phonics สระเสียงยาวได้เราก็จะอ่านทั้งซีรีส์นี้ได้เลยเนื้อหาสนุกสนานโลกสวยรับรองว่าไม่มีพิษมีภัยไม่มีพฤติกรรมอะไรที่ไม่ดีนะคะเป็นเรื่องของครอบครัว Biff Chief แล้วก็ Kipper แล้วก็ผองเพื่อนๆทุกคน อันนี้เป็นเรื่องที่ดังมากนะคะ ทีนี้เลเวลเขาจะมีลำดับการอ่านให้อยู่นะคะตรงด้านหลังแบบนี้ ว่าเราควรจะอ่านเล่มไหนก่อนอันนี้ก็คือเลเวล3เล่มที่5แล้วต่อไปมันก็จะเป็นเลเวล3เล่มที่6แบบนี้เราก็สามารถอ่านเรียงลำดับไปได้ถามว่าไม่เรียงได้ไหมในบางซีรีส์บางเล่มได้แต่ว่าในบางเลเวลบางซีรีส์แนะนำว่าให้อ่านเรียงกันดีกว่าเพราะว่ามันอาจจะมีเนื้อหาบางส่วนที่ต่อกัน เลเวล3เป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวให้ดูอีกสักเล่มหนึ่งนี้ On the Sand นะคะ เนื้อหาก็จะไม่ยาก ประมาณนี้มีแบบ บรรทัดเดียวอย่างนี้เด็กๆอ่านได้แน่นอนไฮไลท์ของหนังสือชุดนี้มันจะอยู่ที่ด้านหลังสำหรับเรานะเราชอบด้านหลังที่สุดเพราะว่ามันจะมีคำถามมาให้อย่างนี้ มันเป็นคำถามที่ผู้ปกครองหรือคุณครูเนี่ยเอาไว้ถามเด็กเวลาที่เด็กอ่านจบแล้ว เพื่อที่จะเช็คว่าเด็กเนี่ยอ่านแล้วเข้าใจมากน้อยแค่ไหน และอย่างหนึ่งมันจะช่วยให้เขาฝึกพูด ฝึกสรุปความ ฝึกการเล่าในสิ่งที่เขาเพิ่งได้อ่านมาให้เราฟัง เพราะว่าในบางเล่มเนี่ยอย่างเลเวล5เนี่ยจะเริ่มมีการบอกว่าให้คุณลองเล่าใหม่ ให้ฉันฟังอีกรอบหนึ่งซิ มันเหมือนกับว่าให้เด็กไปทบทวนความคิดของตัวเอง และพูดมันออกมาเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งเราชอบตรงนี้มากเพราะว่านึกออกไหมบางทีเนี่ยเรานึกไม่ออกว่าเราจะถามอะไร แต่เขาก็ตั้งคำถามคร่าวๆมาให้เราแล้ว ซึ่งเราสามารถเพิ่มคำถามต่อไปจากนี้ได้อีก ไม่มีปัญหาเลย ดีไหมเอ่ย ต่อมานะคะ เลเวล3 ผ่านไปแล้วเนาะ ทีนี้เราลองมาดู เลเวล4 เลเวล4เนี่ยเราก็มีทั้งหมด 36 เล่มเหมือนกัน จริงๆ อย่างที่บอกว่ามีมากกว่านี้ ขึ้นอยู่กับว่าใครหาได้เท่าไหร่เนาะ ทีนี้ให้ดูก่อนยกนะคะ อันนี้เป็นเลเวล4 มันมีทั้งหมด 36 เล่มเหมือนกัน ที่เรามีนะ หมายถึงไม่ใช่แบบว่าทั้งหมด ที่เรามี 36 เล่ม แต่มันหนากว่าเลเวล3 เพราะว่าเลเวล3เนี่ยทุกเล่มมี 16 หน้าเท่ากัน แต่เลเวล4 บางเล่มมี 16 หน้า บางเล่มมี 24 หน้าค่ะ เพราะฉะนั้น <laughs> มันก็จะหนากว่า แล้วก็จำนวนบรรทัด เปิดเข้ามาจะเป็นเหมือนเดิมเลย ก็คือจะมีคำศัพท์ก่อนว่าทั้งเล่มเนี่ยเราจะมีคำศัพท์อะไรบ้างคร่าวๆ แล้วก็ในแต่ละหน้าเนี่ยจำนวนบรรทัดจะเพิ่มขึ้นเป็น 2 บรรทัดโดยประมาณนะคะ เราก็อ่านไปเรื่อยๆ เห็นไหมคะ บางหน้าก็ยังมี 1 บรรทัดอยู่ บางหน้าก็มี 2 บรรทัด เนื้อหาก็ไม่ยาก อย่างเช่นเดี๋ยวเราอ่านให้ฟัง Chip found lots of branches and Wilma found some straw แบบนี้เป็นต้น We can sit on them inside the den, she said. ไม่ยากนะคะ The rain splashed into the den. I'm getting wet, said Kipper. ถ้าเราใส่อารมณ์เข้าไปอีกนิดนึงเนื้อหามันก็จะสนุกมากขึ้น และสุดท้ายเหมือนเดิมนะคะ ก็มีคำถาม เดี๋ยวเรามาลองดูคำถามของเลเวลที่ 4 กันว่าเขาถามว่าอะไรบ้าง เช่นเขาบอกว่า look at page 16 together กลับไปดูหน้า 16 ด้วยกันนะคะ Why did Biff say shh? ทำไม Biff เขาถึง shh แล้วเด็กๆก็จะต้องคิด เราเปิดย้อนกลับไปให้เด็กๆคิดว่าเขาจะตอบว่าอย่างไร หรือคำถามที่ 2 เขาบอกว่า talk about why the swan choose to build a nest in the den. ทำไมหงส์มันถึงสร้างรังอยู่ในถ้ำล่ะ เราก็ต้องย้อนกลับไปดูไปหาเหตุผลว่ามันเพราะอะไรใช่ไหมคะ มีคำถามที่ 3 ค่ะ Look back through the book and find the materials the children used to build the den.
ให้ย้อนกลับไป แล้วก็หาว่าเด็กๆเนี่ยใช้วัสดุอะไรในการที่จะมาสร้างเป็นถ้ำ และคำถามสุดท้ายเห็นไหมมีตั้งหลายคำถาม เราไม่จำเป็นต้องคิดเองเลยก็ได้คำถามสุดท้าย Ask your child to retell the story to you บอกให้เด็กเล่าเรื่องให้ฟังใหม่อีกครั้งหนึ่งเห็นไหมอันนี้แหละที่เราชอบมาก เพราะว่าเราอยากจะดูว่าหลังจากที่ลูกอ่านจบแล้วเนี่ยความคิดรวบยอดของเขาเนี่ยเป็นยังไงเขาจับใจความอะไรได้บ้าง แล้วการเล่าใหม่อ่ะมันไม่เหมือนกับการอ่านมาทั้งดุนเพราะเขาต้องคิดคำใหม่ เพราะเขาจำคำศัพท์เขาจำประโยคที่อ่านมาเมื่อกี้ได้ไม่ได้แบบเป๊ะๆหรอก เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องคิดมาเป็นคำพูดของตัวเอง มันคือการฝึกการสรุปความอย่างหนึ่ง ซึ่งเรารู้สึกว่า เออมันเจ๋งมากเลยอะเราอยากให้ลูกทำแบบนี้ในทุกๆเล่ม แต่ว่าเราก็ไม่ได้ให้ลูกสรุปให้ทุกเล่มนะ ก็คืออาจจะเป็นบางเล่มเท่านั้นนะคะ อันนี้เลเวล4ผ่านไปแล้วนะ ต่อมานะคะเรามาดูที่เลเวล5ซึ่งเป็นเลเวลที่เราชอบมากที่สุด มาดูว่าทำไมกัน เรายังคงมี 36 เล่มเท่าเดิมนะคะ แต่รู้สึกไหมว่า อุ๊ยทำไมมันหนาจังเลย มัน 36 เล่มมันหนาขนาดนี้เลยเหรอ เพราะว่าทุกเล่ม มีความยาว 24 หน้านั่นเอง อ่ะ ไม่ใช่แค่ 24 หน้านะ เดี๋ยวเรามาดูอีกว่ามีอะไรบ้าง อันนี้คือหน้าตาของหนังสือหัดอ่านเลเวล5นะคะ มีทั้งหมด 24 หน้าในแต่ละเล่ม ทุกเล่มเลยค่ะ ทุกเล่มของเลเวล5ที่เรามีนะ มันมีทั้งหมด 24 หน้า เด็กๆสามารถเริ่มอ่านเรื่องยาวๆได้แล้ว ใน 1 หน้าจะมีประมาณ 2 บรรทัด คราวนี้ 2 บรรทัดหมดไม่แทบจะไม่มี 1 บรรทัดแล้วนะคะ แบบนี้ แล้วก็คำศัพท์ก็จะยากขึ้นอย่างเช่นคำว่า castle adventure แบบนี้เป็นต้น เดี๋ยวเรามาดูด้านใน มีคำว่าอะไรเอ่ย don't old time came from inside which oh people looked called couldn't yelled opened มันเริ่มมี past tense เข้ามาเยอะๆ แล้วก็มีคำศัพท์ที่ยาวขึ้น สิ่งที่เราชอบมากที่สุดสำหรับเลเวล5ก็คือว่ามันจะเป็นเรื่องของ magic key เด็กๆจะมีกุญแจตัวนี้เป็นกุญแจเวทมนต์ สามารถพาเด็กๆเข้าไปท่องโลกในที่ต่างๆ ซึ่งมันเป็นโลกแห่งจินตนาการ มันไม่ใช่ความจริง เพราะฉะนั้นเวลาที่เด็กๆมาอ่านนะ ยิ่งวัยสัก 6-7 ขวบ 8 ขวบอย่างเงี้ยมาอ่านแล้วมันรู้สึกว่า จินตนาการมันพลุ่งพล่าน เด็กๆอยากรู้ว่าตอนต่อไปอ่ะมันคืออะไร กุญแจเนี้ยจะพาพวกเขาไปที่ไหน แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น อันเนี้ยลูกชายเราชอบมากเลยนะ เพราะว่าคือปกติเราจะให้เขาอ่านแค่วันละ1เล่ม แต่พอเป็นเลเวล5เนี้ยปุ๊บเนี่ย เขามีความรู้สึกว่าไอ้เจ้ากุญแจเนี่ยมันวิเศษมาก มันพาเขาไปผจญภัยทุกที่ ไปเจอโรบินฮูด ไปเจอบุคคลในประวัติศาสตร์ในอดีต ไปเจอ โลกเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ไปเจอ ภูเขาหิมะ ไปเจอภูเขาน้ำแข็ง ไปเจออะไรที่ไปเจอโจรสลัดอย่างเงี้ย มันก็เลยมีความรู้สึกว่ามันตื่นเต้น เพราะว่ามันไม่ใช่อะไรที่เราจะเจอทุกวัน คือจะบอกว่าในเลเวล 5 เนี่ย ส่วนใหญ่เลยเป็นเรื่องของการผจญภัยในโลกแห่งจินตนาการ พอเวลาในวันหนึ่งเนี่ยเราจะกำหนดว่าให้อ่านได้เพียง1เล่ม แต่ว่าลูกอ่ะจะชอบเลเวล 5 มากเป็นพิเศษ แล้วเขาก็จะขออีกได้ไหม อยากอ่าน2เล่ม อยากรู้ว่าตอนต่อไปเป็นไง ทนไม่ได้แล้วอยากให้ถึงพรุ่งนี้เร็วๆแบบนี้ มันจะดีแค่ไหนถ้าเกิดว่าลูกเราเนี่ยอ่านหนังสือแล้วชอบถึงขนาดว่าขออ่านตอนต่อไปอ่ะ แบบไม่อยากจะหยุดอยากจะอ่านไปเรื่อยๆ แล้วยิ่งถ้าเขาอ่านแบบนี้ไปเรื่อยๆอ่ะ เขาจะอ่านเก่งแค่ไหน เขาจะพูด เขาจะตอบคำถามเก่งแค่ไหน เพราะเรามีคำถามท้ายเล่มทุกเล่มเลย เขาจะเรียบเรียงความคิดได้ดีแค่ไหน ถ้าเขาอ่านไปแบบหมดซีรีส์อ่ะ เดี๋ยวเราตั้งให้ดูว่ามันใหญ่ขนาดไหน
นี่เลยค่ะทุกคน อันนี้คือเฉพาะเลเวล 3 4 5 นะคะ ยังไม่รวมเลเวล 1 2 หรือ 6 7 8 9 10 11 12 ใดๆทั้งสิ้น นี่แค่นี้นะคะ ก็ใช้เวลาอ่าน ถ้าเราอ่าน
1 วันต่อ 1 เล่ม เราก็จะใช้เวลาเป็น100วันแล้ว แต่จริงๆก็เขาก็จะชอบอ่านซ้ำนะคะ ปกติคือเราจะใช้วิธีว่าให้ลูกอ่านเลเวล 3 ไปจนครบ 36 เล่ม แล้วก็วนกลับมาใหม่อีกรอบหนึ่ง แล้วก็จากนั้นก็ไปเลเวล 4 อ่านจนจบและ 36 เล่มก็วนกลับมาอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ข้ามไปอ่านเลเวล 5 เพราะว่าอะไร ทำไมเราถึงไม่ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ เพราะว่าทักษะการอ่านเขาไม่ทันค่ะ ถ้าเราขึ้นไปเรื่อยๆวันละเล่ม คือด้วยความที่เรามีแค่เลเวลละ 36 บางคนก็อาจจะมีเลเวล 100 เล่มก็ได้ นึกออกไหม แต่เรามีแค่ 36 เพราะฉะนั้นการขึ้นเลเวลเร็วเกินไปเนี่ย เขาก็อ่านไม่ออก <laughs> เขาก็จะต้องวนกลับมาอ่านที่เลเวลเดิมก่อน แล้วก็ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆ เพราะบางครั้งเขาก็อาจจะอ่านในครั้งแรกแล้วเก็บได้ไม่หมดเนาะ กลับมาอ่านในครั้งต่อไปเขาก็จะเก็บได้หมดแบบนี้เป็นต้น เดี๋ยวเราเปิดให้ดูเลเวล 5 เนอะ อันนี้คือ Castle Adventure แล้วก็อันนี้ Pirate Adventure อันแรกผจญภัยอยู่ในปราสาท อันที่2ผจญภัยอยู่กับโจรสลัด เห็นไหม น่าสนุกแล้วใช่ไหม นี่แค่เล่ม1เล่ม2นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ ใน Castle Adventure เนี่ย เขาก็จะไปเจอกับ แม่มดทั้งหลาย คำศัพท์ก็จะเป็นคำว่า witch นะ แม่ที่แปลว่าแม่มด แล้วก็ castle แล้วก็คำศัพท์อื่นๆนะคะ มีแม่มดใจร้าย แล้วเด็กๆก็ไปช่วย เป็นฮีโร่ ซึ่งดีมากๆเลย เห็นไหมเอ่ย เนื้อหามันน่ารักจะตาย มันไม่มีอะไรที่เป็นพิษเป็นภัยร้ายแรงเลย เราลองดูเล่มที่2 Pirate Adventure แม้ว่าจะไปเจอโจรสลัด แต่ก็ไปเจอโจรสลัดที่น่ารักอ่ะ ไม่ใช่แบบโจรสลัดที่โหดร้ายแบบอะไรขนาดนั้น นี่นะคะ เขาจะมีกุญแจ ที่จะพาเขาไปสู่โลกแห่งจินตนาการ แล้วพอเขาเข้าไปแล้วเนี่ย อย่างเล่มนี้เขาก็จะไปเจอโจรสลัด เห็นไหมว่ามันจะมี3บรรทัดด้วยนะ เขาบอกว่า A pirate came up. He looked at the children. Children, said the pirate. แบบนี้เป็นต้น ตอนจบนะมันไม่มีอะไรเลย เขาบอกว่า นี่เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ เขาบอกว่า The children went to the party. It was a good party. I like pirate, said Biff. สรุปว่าเขาไปปาร์ตี้กับเหล่าโจรสลัดนั่นเอง ไม่ใช่ว่าไปโดนปล้นหรือว่าอะไรเลย เห็นไหมคะว่าหนังสือมันก็โลกสวยมากทีเดียว รับรองว่าไม่มีอันตราย ไม่มีพิษมีภัย เด็กๆสามารถอ่านได้ แล้วก็ผู้ปกครองก็สามารถอ่านได้ด้วยเช่นกันลองดูนะ วันนี้เราพูดถึงเลเวล 3-5 ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาพูดถึงเลเวล 6 7 8 9 ดีกว่าเนาะ เพราะว่าจริงๆเรามีเยอะเลย <laughs> คุณพ่อคุณแม่ลองไปหาดูนะ เราคิดว่ามันมีประโยชน์มากเลยสำหรับหนังสือหัดอ่านเนี่ย เพราะว่าวันหนึ่งเขาก็จะต้องอ่านหนังสือได้ด้วยตัวเอง แต่ว่านะคะ อันนี้แต่ย้ำไว้ขีดเส้นใต้เอาไว้เลยว่า ถึงแม้นะคะ ถึงแม้ว่าเด็กๆจะอ่านหนังสือเก่งแล้ว ถึงแม้ว่าเด็กๆจะสามารถอ่านนิทานด้วยตัวเองได้แล้ว บางคนอ่านได้ถึงระดับนวนิยายเลยนะ แม้ว่าจะอายุยังน้อยอยู่ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย แต่ผู้ปกครองต้องไม่ลืมที่จะอ่านหนังสือกับลูกอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าลูกจะอ่านหนังสือเองได้แล้ว แต่เราก็ยังต้องอ่านให้อยู่ในบางครั้ง หรือบางครั้งเราอาจจะไม่ได้อ่านให้ แต่เรามานั่งเป็นเพื่อน มานั่งคุยกัน ใช้เวลาร่วมกัน เวลาที่ลูกอ่านหนังสือ เวลาลูกมีคำถามมีอะไรที่สงสัยลูกก็สามารถถามแม่ได้เลย แบบนั้นมันเหมือนกับว่าเรามานั่ง support ซึ่งกันและกัน ไม่ใช่ว่าลูกอ่านหนังสือได้แล้วแล้วเราทิ้งเขาไปเลย เรายังคงต้องอ่านเป็นเพื่อนเขาอยู่ไปจนถึงวัยรุ่นเลยนะ เพราะฉะนั้นกลับบ้านไป วันนี้อย่าลืมอ่านหนังสือนิทานร่วมกับลูกนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย